วันนี้อากาศดีนะเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสอีกแล้ว เครื่องบินบินผ่านอีกแล้ว โอ้ย มาดูบรรยากาศหลังตึกที่ยายอยู่ทุกคน ชุ่มฉ่ำ มะละกอ มะละกอของยายก็ยังอยู่นะ มะละกอทองแดง <laughs> ฮ่า ลูกเดียว มีต้นชะอมที่ปลูกใหม่ โอ้ยยุงเยอะมาก อันนี้ต้นเล็ก ต้นเล็กกำลังแตกกิ่งนะ ต้นเล็กแตกกิ่งแล้ว ยายก็ต้องรีบเดินแล้วนะเพื่อนๆ เพราะยุงเยอะมาก โอ้ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรเนี่ย ขึ้นเต็มไปหมดเลย เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ ยายไม่รู้จักนะ แต่ไม่เด็ดหรอก ถ่ายให้ดูเฉยๆ ใหญ่มาก